สวัสดีครับ ผมครูบอย จอมยุทธไอทีก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับซีรีส์ 7 ฟีเจอร์สุดปัง เพิ่มพลังงานนำเสนอให้คุณ ตอนที่ 5 ซึ่งคลิปนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นคลิปที่ Exclusive จริงๆ เพราะผมจะมาแนะนำเทคนิคการใส่และปรับแต่งเพลงประกอบงานนำเสนอครับ เรามาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ ว่าผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะเป็นยังไง พอผมเข้าสไลด์โชว์นะครับ เพลงก็จะเริ่มเล่นทันที แล้วก็จะเล่นคลอไปเรื่อยๆนะครับ ข้ามสไลด์ ซึ่งเราสามารถกำหนดให้มีมากกว่า 1 เพลงใน 1 งานนำเสนอได้นะครับ อย่างตรงนี้จะได้ยินว่าเพลงจะเปลี่ยนไปเป็นอีกเพลงหนึ่งแล้ว แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆจนจบสไลด์ครับ เราสามารถใส่เพลงเพิ่มขึ้นได้อีกนะครับ ถ้าต้องการ ครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างของการใช้งานนะครับ ประโยชน์ของการใส่เพลงประกอบการนำเสนอก็มีดังนี้นะครับ ช่วยสร้างบรรยากาศให้งานนำเสนอมีสีสัน เช่น เราอาจจะพูดนำเสนอไปนะครับ แล้วต้องการให้มีเพลงคลอเพื่อสร้างบรรยากาศ ให้มีความผ่อนคลาย หรือว่ามีความตื่นเต้นเร้าใจมากยิ่งขึ้น ก็ใช้เพลงประกอบช่วยได้ หรือใช้สำหรับงานนำเสนอที่ไม่ต้องมีผู้พูด เช่น Presentation งานแต่งงาน Presentation งานกิจกรรม อย่างเช่น Team Building เป็นต้นครับ ตอนนี้เรามาดูวิธีการใส่และปรับแต่งเพลงกันนะครับ คลิกเลือกสไลด์แผ่นที่ต้องการจะใส่เพลง จากนั้นไปที่ Ribbon Insert และคลิกที่คำสั่ง Audio ครับ ก็จะมี Audio on my PC อันนี้จะเป็นการใส่เพลงจากไฟล์ที่เรามีอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วน Record Audio อันนี้จะเป็นการบันทึกเสียงของเราลงไปในสไลด์ ในที่นี้ผมจะเลือก Audio on my PC จากนั้นก็คลิกเลือกเพลงที่เราต้องการ แล้ว Insert ครับ ได้แล้วนะครับ ก็จะมีไอคอนเป็นรูปลำโพงขึ้นมา ผมจะลองเข้าไปที่สไลด์โชว์นะครับ เพลงจะยังไม่เล่นนะครับ จนกว่าเราจะไปคลิกที่ปุ่ม Play ตรงนี้ ซึ่งถ้าเราข้ามไปยังสไลด์ถัดไป เพลงก็จะหยุดเล่นนะครับ ซึ่งผมต้องการให้เพลงเล่นโดยอัตโนมัติเมื่อเข้าสไลด์โชว์แล้วก็เล่นข้ามสไลด์ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะต้องคลิกที่รูปลำโพง ไอคอนรูปลำโพง จากนั้นไปที่ Ribbon Playback และคลิกเลือกที่คำสั่ง Playinbackground แล้วลองเข้าสไลด์โชว์ดูครับ ก็จะเห็นว่าเพลงจะเล่นโดยอัตโนมัติแล้ว แล้วก็เล่นข้ามไปยังสไลด์ต่างๆด้วย เท่านี้งานนำเสนอของเราก็จะมีเสียงเพลงบรรเลงไปด้วยแล้วครับ ถ้าเราต้องการใส่มากกว่า1เพลงในงานนำเสนอ ก็ทำตามขั้นตอนเดิมครับ ในที่นี้ผมจะใส่เพลงที่2ลงในสไลด์แผ่นที่5ผมเลือกเพลงนี้ครับ จากนั้นก็กำหนด Playinbackground ซึ่งผมสามารถกำหนดให้เพลงเล่นเบาลง ให้เป็นการคลอไปกับการนำเสนอได้นะครับ เสียงจะได้ไม่ดังจนเกินไป ก็มาเลือกที่ Volume แล้วก็เลือกเป็น Low จากนั้นลองไปที่สไลด์ที่1นะครับ แล้วสไลด์โชว์ดูครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ใช่แล้วครับ เพลงจะเล่นซ้อนกันหรือตีกัน ซึ่งไม่ work แน่นอนนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการแก้ไขกันนะครับ ไม่ให้เพลงเล่นซ้อนกันแบบนี้ วิธีการก็คือให้คลิกที่ไอคอนรูปลำโพงในเพลงแรก จากนั้นไปที่ Ribbon Animation คลิกที่คำสั่ง Animation Pane จากนั้นตรงเพลงนะครับ ให้คลิกที่รูปสามเหลี่ยม แล้วคลิก Effect Option ครับ ในช่อง After ให้ระบุจำนวนสไลด์ที่จะให้เพลงนี้เล่นต่อเนื่องไปนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะต้องกำหนดเป็น 4 สไลด์ เสร็จแล้วคลิกปุ่มโอเค จากนั้นลองดูผลลัพธ์กันครับ เพลงก็จะเริ่มเล่นตั้งแต่สไลด์นี้นะครับ โดยนับสไลด์นี้เป็น สไลด์ที่ 1 แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเพลงเล่นครบ 4 สไลด์แล้ว เพลงก็จะหยุดโดยอัตโนมัตินะครับ และพอขึ้นสไลด์ใหม่ เพลงใหม่ก็จะขึ้นมาแทนที่ เพลงก็จะไม่ซ้อนกันแล้วนะครับ เราสามารถใส่เพลงอื่นๆ เข้ามาได้อีกตามที่เราต้องการครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการใส่และปรับแต่งเพลงสำหรับประกอบการนำเสนอนะครับ และพบกันใหม่ในตอนที่ 6 ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีครับ